เดี๋ยวไปก็เป็นหูเป็นตาบัดนี้ ยังเหลือแต่ต้นไม้ต้นนี้พอตู้ไว้ยัง คาอันมุดแดง นะโอเค อารมณ์ดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อารมณ์บ่จอย
ดี อยู่ โดยจังใดก็
ถือว่ามียิ้ม
น้องลูกปลาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่แม่แก้วเพิ่นมาถ่ายคลิปนั้นน้องลูกปลาอารมณ์ก็บ่ดีนะทั้งมื้อนั้นก็ มีแบบเรื่องให้กุ้มหัวกุ้มใจนะถึงใดที่น้องลูกปลาทำผิดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่เฮ็ดตัวบ่ดีใส่ป้าลุงแล้วก็ FC สุขุสุขคนผู้ใหญ่ที่เพิ่นเบิ่งแล้วก็ส่วนเนื้อน้องลูกปลามาแต่ว่าน้องลูกปลาเองก็บ่ได้ลืมบุญคุณเด้อที่เพิ่นช่วย
โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่จะเป็นทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะ มื้อนี้ก็คือสีลมๆพี่น้องเนาะก็มาบ้านน้องลูกปลาเพิ่นคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ก็มาดินมาหัวนำเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะเป็นจังไดอารมณ์เพิ่นดีขึ้นแล้วบ่ก็ยังบ่ฮู้ก็สิได้พาพี่พาน้องเข้าไป ดินไปโอ้ไปลมนำเพิ่นก่อนเนาะไปพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ ก็อยู่บ้านน้องลูกปลาเพิ่นมามื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาพี่น้องป้าเพิ่นก็ทางป่าหน้าบ้านเพิ่นนี่แปลนเบิดแล้วว่าซั่นเนาะ เพิ่นกะเกียมที่ใกล้สิฮอด ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิ ทางให้มันแปลนพี่น้องเนาะ โตยังเดือร้อนเดียวนี่เวลาคนกายทางมากะ เดียวบ่เห็นแน่นะช่วงตะบงนี้เนาะถ้าว่าทางได้ก็แปลนคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ก็คักดีเนาะไปเขาดินน้ำน้องลูกปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้แห่ทรายนี่เพิ่นก็ขวดไว้เรียบร้อย ถือว่าหอบเพื่อนบริเวณเพิ่นนี่ก็ เมียนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เปลี่ยนแปลง ขึ้นไปโอ้ลมน้ำเพิ่นก่อน เหลือแต่เฮือนเพิ่นพี่น้องโอ้ ลมแบบนี้แฮงคักบาดนี่ โอ้นั่งคุยกันอย่างเด้เนาะ
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดี
โดย
กินยังนะมันทอดทอดมัน <coughs> ทอดกล้วย
แป้งทอดมั้ง
<laughs> กวนอีกแล
โดย้
วเนาะ
เสียงหัวยังเมื่อกี้นี่คือเสียงหัว คือแซ่บคือนัวแท้เมื่อกี้นี่
สะอื้นสะอื้นบ่
อ้าวเนาะ
อืม
เราเขาเวเตี้ยตัวไปเห็นงานอย่าเอาอย่าไปสองมาสี่เด้อคอยบอก พอดีพอเท่ากับไม่เท่าครบใช่ปะ
อืม อืม
เรือไปส่งมาหกนะ
เพิ่นมีนั่นล่ะบ่เพิ่นมีงานเฮ็ดล่ะบ่
โดย
งานหยังลูก
ขายเครื่องแบบอุปกรณ์เฮือนแบบเครื่องเฮือนน่ะ
อ๋ออุปกรณ์
บานประตูแบบ
เฮือน
อันผักวันผับนะสอกสีดอกผอกดอกไผ่
อื ม อืมอืมอืม อยู่ใช้ดอก
ไม่ใช่เนาะ
เชโน
อืม
อื
เจ้าบ่อยากไปนำเพิ่นบ่
ม
โอ้ข้อยสิพาว่านำข้อยได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ดอก
อืมเจ้าสิอยู่เกี่ยวข้าวซอยแม่ตู้
แม่น
ให้น้องเตี้ยไปผู้เดียวแล้วพ่อเนาะ
มันไปโลด
<laughs> ให้เพิ่นไปโลดติ
น้องมวยเพิ่นก็ไปบ่
อืม
ทั้งสองเลย
โดย
อื
เหลือแต่น้องปลา
ม
กับ
เพิ่นมื้อได้สามื้อได้เพิ่นสิเริ่มไปเฮ็ดงานน่ะลูก
เอื้อยติ๊ก น้องติ๊ก
ข้อยสิขึ้นมื้อนี้เลยนะ
พูด
เอ้า
เมื่อพร้อมสุมเจ้าเลย
แม่นซั่นบ่
อืม
มา
เฮงไวบัดนี้
อื มสิเมื่อบ่แล้วก็สิเมื่อ
เอออันน้องเตี้ยน่ะเพิ่นสิขี่เมือนำพี่นางเพิ่นเด้ย
โดย
<laughs> บ่แล้วก็เพิ่นนั่นสิเมื่อแบบเมื่อเบิ่งการเบิ่งงานก่อนจังซี่บ่
โอ้ยันเราบ่กล้าขี่เด้
แม่น
เราย่านงูรถแน่น้องปลา
ถ้าว่าเป็นจังใดก็
อืม
มาเบิ่งเนาะ
โอ้ยเราบ่ขึ้นดอกน้ำเจ้าบัดนี้ข้อยบอกเลยเราขี้คร้านอยู่โลดเลย
เราหลาบ
เอ้าเราสิขึ้นนำไผซะบัดนี้
ขึ้นนำแม่ได้แล้ววะเข้าไป
อ้าวบัดน้องมวยอีกเด้บัดนี้
อัดสามเลยบ่อัดสามเลยบ่
แล้วเราสิเปลี่ยนให้น้องมวยขึ้นมาขึ้นนำสาไลสิบ่เอาบ่แม่ขึ้นนำสะบัวบ่
เรื่องมันก็ บ่แหละ ให้เพิ่นขึ้นนำซะบัวให้เพิ่นสุกโลดหั้นนะ
มา เฮาสิเอาน้องเตี้ยลองเอาพอได้อยู่ซอย
อืม
โอ้ยอย่าเถอะมือเจ็บแล้วแฮงนี่
น้องมวยน้องมวยก็ว่าแล้วบ่ละน้อยติ
แม่น
ว่าทอแต่กระตูซื่อๆเอื้อยเตี้ยบ่ย้านละเมื่อยเนาะโอ้จักแม่น
ยันเราเมื่อย ยา น้องเตี้ย
เอาอาตัวเองเด้
เมื่อยจากคนเฮาเองเนาะผู้นี้
อืมเพิ่นว่าหาเพิ่นเด้
บ่เป็นอีกแล้วว่าติสะบัว
แม่นเฮาโชว์แปลงมาเรียบร้อยเลยเนาะ
อืมเซ็กเรียบร้อยแล้วล่ะ
อ่า
เช็คเรียบร้อยบ่แน่
ว่ามื้อนี้
อู้สาธุเด้อเมื่อออกแต่เฮือนข่อยนี่อาจจะบ่ได้
ได้ขี่สองคน
<laughs> ลูกโคโค่เลย
บ่ดอกไผเนาะว่ะ
ว่าหยอกเด้อ
อืมโดยบ่เป็นหยังเนาะ อืมคือเพิ่นสิขึ้นไปคือแท้แม่เมื่อน่ะเพิ่นก็สิเมื่อพร้อมเลยจังซี่เนาะ
อืมเมื่อพักอยู่ไสบัดนี้
อืม
ก็
มีบ่อนพักบ่
เมื่อวางฮัก วางนำเพิ่นบ่ได้บัดนี้
อ๋อเพิ่นให้พักนำเพิ่นบ่
เพิ่นสร้างห้องเพิ่นอยู่ต่างหาก
เจ้าห้องต่างหาก
อืม แบบว่ากินอยู่นำเพิ่นสิบ่
อืม
แม่น
อยู่นำเพิ่นแต่เช่าห้องเฮาสิบ่เช่าห้อง
แม่นตอนแรกแหละต่างคนต่างไปอยากกินเท่าก็กิน
เพิ่นเช่าให้
อืม
ไปห้องเพิ่นเช่าให้บ่ห้องกะ
แม่น
อ่า
อืมถ้าอยากเพิ่นไป
ห้องเช่าห้องก็บ่ได้เช่าข้าวก็บ่ได้ซื้อเก็บเงินอย่างเดียว
อืมใครแล้วเขาว่าแบบนั้นเนาะ
โอ้ ยซ้ำสิเอา
ยันว่าเพิ่นพาไปเช่าแล้วให้เฮาออกลูก
บ่
<laughs> อืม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 เนาะ
อืม
ห้องเช่าเขาซื้อเจ้าแล้วโอ้ยอันนั้นบ่คุ้มดอกแบบนั้นค่ะ
พี่น้องว่า บ่
เงิน2 ล้านค่ะ
อ๋อเพิ่นให้เดือนหนึ่ง2 ล้านบ่
ขอบใจ มาอีกละขนมมันนี่ค่ะ
อันนี้ของเอื้อย
มันมีอะไรอยู่บ่มันมีน้ำจิ้มมันบ่
นี่
นี่ขนมนี่เด้นี่จิ้มนี่เด้นี่เด้นี่นี่น้ำจิ้มมะเขือเทศเลยตรงมือเจ้าค่ะ
อันนี้ของเอื้อย
นี่
ผูกมันบ่
ถูกมันได้
ຂ້ອຍໃຫ້ງານເລັບຂ້ອຍຫັກ.
ไปต่อเล็บบ่
ບໍ່ ເລັບເອງ.
เล็บเจ้าเอง
ໃຜທາເລັບໃຫ້ນະ?
ທາເອງ.
กัดแขวแล้วนะ แขวใส่แล้วนะ
ບໍ່ ຢ້ານແຂ້ວບູດ.
โอ้ย บ่บูดดอก แขวดีอยู่
ອ່ະກໍນ້ຳຈິ້ມຖົງດຽວອັນນີ້ ກູຈັ່ງແມ່ນແຫຼະ.
ต้องไป
แต่เก่าคือสองเนาะ
ຖົງດຽວກໍ ໄຄກວ່າບໍ່ມີລະຫວາ.
อืม
ເຈົ້າກໍໃສ່ໜ້ອຍເອົາ ເຈົ້າກໍບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ.
ຂະໜາດມັນບໍ່ແຊບ.
ใส่หน่อยบ่แซ่บ
ກິນບໍ່?
อืม อืมขอบใจหลายๆลูกกินด้วย
ເອົາເລີຍເອົາເລີຍລູກ.
อืมแม่ใหญ่นะแม่บ่กินดอกให้ลูกกินซะยังน้อยอยู่
ຍັງ ໄດ້ໃຫຍ່ໄວໆຕິ.
ວ່າໂຕ
จะได้ใหญ่ไวๆเด้ว่า อืมใกล้แล้วบ่เกี่ยวข้าวแล้วใกล้แล้ว
ມັນເຍອະທີ່ສຸດແລ້ວ.
เบิดเดือนนี้
ຍັງນ້ອຍໄດ້ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານນຳໝູ່ອະ.
อืม
ໝູ່ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ ໝູ່ຊິໄປເຮັດງານໝົດເລີຍ.
ໄປ ໂລດ ໄປຢູ່ກ່ຽວເຂົ້າດອກ.
<laughs> เนาะ
ຢູ່ຫຼິ້ນບຸນທ່ຽວເລາະບຸງບ້ານເອງ.
อืมอยู่พุ่นเขากระดิ่นอยู่พุ่นไหน
ນີ້ລະແຫຼະ ສຸມຂ້ອຍກໍເງິນຢູ່ພີ້ ສຸມຂ້ອຍກໍ
ເຈົ້າຊິໄປກັບໃຜບັດນີ້?
ເອີຕິກຫັ້ນດີ ເອີໝູ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ອຶດເນາະ.
<laughs>
หมู่ผู้หญิงผู้ชาย
ບໍ່
ຜູ້ ຍິງ
ມັນຫາກ ບໍ່ມ່ວນຊ່ຳມັນເຂົາໄອ້ເຕ້ຍໄອ້ໝວຍໄປຈັກ.
ມ່ວນ ໝູ່ຜູ້ນັ້ນກໍຄູ່ສີຄືກັນ ຮຽນກໍຮຽນນຳກັນ ທຳມະນຳ ນັ່ງເຂົ້າຮຽນກໍນັ່ງຢູ່ຫ້ອງດຽວ ໂຕດຽວກັນ.
อืมในหมู่บ้านนี่บ่
ແມ່
อืม
ຕອນນີ້ມີໝູ່ຫັ້ນນະ.
มีหมู่แล้วตอนนี้ตะกี้เราบ่มีแม่นบ่
ມີແຕ່ພວກຢູ່ເຂົາໂຮງຮຽນນັ້ນແຫຼະແຕ່ກ່ອນ
อ๋อ
ແຖວສີສະພານຊາຍພະນົມ.
อืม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 โดยเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่แคแล้วบัดนี้ว่าซั่นขอแต่ว่าให้เอื้อยเตี้ยไปเฮ็ดงานเฮ็ดการว่าซั่น
ໄປໂລດ
สิได้ฝากเงินมาให้เฮาไปดินบ่
อืม แม่น หมู่นี่บ่สนใจแล้วหมู่นี่เนาะมีแต่ไปหาเอาวันข้างหน้า
ໄດ້ວຽກງານ ทำ
ຊິ ເຮັດຈັ່ງໃດ สิห้ามเพิ่นไว้
พุ่นแหละ
เฮาก็บ่มีเงินเดือนให้เพิ่นเนาะน้องปลา
ແມ່ນ
เอ้
มีแต่ว่าเพิ่นไปแล้วก็ไปเนาะ
ยเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นที่เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืม
ໂດຍ
นี่เพิ่นได้เฮ็ดงานขายเครื่องในงานบ่อนที่อันเฮาเว้าเพิ่นคือสิบ่ได้ไปแล้วเนาะสบัวเนาะ
แม่น
งานปัดกวาดเพราะว่าค่าแรงมันก็สิต่ำแหน่หน่อยหนึงลดกัน200,000
พังเบิ่งถ้าว่าน้องปลานี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็เทื่อหมู่มีงานก็ไปนำหมู่เนาะ
ພັກ ເບິ່ງກ່ອນ ແມ່
อืม
ยันช่วงนั้นเพิ่นเหงาเด้เนาะเพิ่นอาจจะเปลี่ยนใจอยากไปเด้
ໂອ້
อ้าวอันนี้เพิ่นเฮ็ดนานำมีตู้เด้เนาะเพิ่นก็สิบ่ได้อัน
อืม สิบ่ได้ไป
ไป เพราะว่าเราเฮ็ดนานำเพิ่นเด้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบัดนี้เราบ่ได้อันนั่นเราแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็ถ้าว่ามีงานเราก็ถามไอ้เตี้ยไอ้หมวยว่ามีงานบ่เพิ่นเอาคนบ่ก็ไปนำเพิ่นจั่งซี้นะกินข้าวแล้วบ่นี่คือหิวข้าวแท้
เกี่ยวข้าวแล้วก่อน อืม
ກິນນະ
กินกับหยัง
เมนูเดียวสามแนวเห็ด
เอ้า
หยังจ้ะวะ
อิหยังบัดนี้
มันยังคือว่าเมนูเดียว
เป็นก่อมีหนาม
หน่อไม้
นะ
เฮ็ดได้สามเมนูนะ
ทั้งต้ม ทั้งต้มทั้งแกง
ทั้งต้มแกงทั้งต้มแล้วก็แกงตำ ต้มเป็นยอดแล้วก็แกงน้ำ
ต้มแล้วก็ตำนำ
กินหมดกินบ่อย่างนั่นเลย
อื
ว้าเตอ
ม
กี่ว่ามีต้มต้มแล้วก็ไปแกงแกงก็ตั้งมากินสามอย่างสินะ <laughs> ต้มไปยอด
หน่อไม้
จะเป็นยอด
ไปหาหน่อไม้นะ
เพิ่นไปเพิ่นอยู่นาเพิ่นต้องพูเพิ่นหามาแล้วก็เพิ่น
อืม
เอิ้นให้แล้วออกไปเอาเนาะก็เอา
อืม
ให้สั่ง
เนาะ
หน่อไม้ไล่บ่
คนโทรมา
ไม่บ่
หน่อไม้บงหน่อไม้ไล่น้องปลาบ่ได้บ่ทันบ่กินว่าซะ
เออ
ไก่บ่ทันก็สิกินได้
<laughs> ไล่บ่ทันได้บ่กินเนาะปลาเนาะเอาหน่อไม้บงใช่
อาหารไก่อะ
อืม
ไก่แบบว่าเพิ่นเอากินมากินมาถ้ามาบ่ตายก็บ่กิน
อืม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 
ไก่บ่ตายก็บ่ได้กินอีก
ยามมันเตะ
เลย
อ้าวเพิ่นว่าอยู่กินปลาทูตายแล้วว่ะ
<laughs>
บ่แม่นซะกินปลาทูอันนั้นน่ะกินปลาทูตัวมันตายมันสุกแล้วเพิ่นจังได้กิน
บ่
แม่นนะ
อืม
<laughs>
เป็นได้น้องปลาอันใช้ละสาวเจ้าคนนั้นเมื่อได้ดอก
ยัง
ยังบ่ใครแน่บ่
อืม
โดย
อืมแตกแล้วที่ว่ามันเป็นฝีนะ
แตกแล้ว
แตกแล้วแม่นบ่
เอ้า เพิ่นเป่าบ่
อื
โดย
โอ
ม้แต่ตอนนี้เพิ่นยังอยู่นี่อยู่แม่นบ่
เออ
อืม เพิ่นก็ยังอยู่นี่อยู่เนาะ ว่ามื้อนั้นนั่นป้าตะเบิ่งเป็นตาเจ็บเนาะน้องปลาแบบเดือดมุงๆเลยนะ
อืม
แต่ว่ามันแตกแล้วก็ดีใจนำแล้วก็
แบบ หัวมันออกแล้วบ่
ยังบ่ได้มา
แบบว่ามันแตกน้ำน้องออกซื่อแม่นบ่
ยังบ่เบิด
อืม
ถือว่าไข้เด้เนาะมันแตกแล้วถือว่าเบาเด้
โดย
ถ้าตอนที่มันสิแตกนี่ติเจ็บร้องไห้แล้ว
อื
แม่น
บ่ได้เจ็บ
ม
ข่อย
เราบ่ได้เจ็บบ่
อืม
เจ็บเราอันย้อนอยู่เด้
อืม
ย้อนซื่อๆมันบ่ได้เจ็บ
เจ็บแต่มันบ่แฮง
เออ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเป่าให้อยู่เด้เนาะ
อืมโดยโดย
เพิ่นเป่าเพิ่นนั่น
มีแต่ว่าดีเศร้าได้
อืม
บ้านหมอเขามาหอนเฮือนมาเป่าหอนเฮือน
จังกลับเรา
อ๋ออืมอืมอืม
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ไข้ขึ้นแล้วเนาะลูกเนาะเป็นแบบว่ายุบแล้วว่าน้ำหนองน้ำหยังออกแล้วก็ ยังบ่ได้ไปเบิ่งเราอีกพี่น้องเลย
เออ
พอดีมี FC หลายคนคอมเมนต์ว่าอยากให้อันทางว่าเตียงพาไปเป่าแล้วก็ไปมุกพะนะให้นั่นเลยเพราะว่า ย่านมันเซยเป็นมะเร็งว่าซั่นนะนะ
โอ้เป็นมะเร็งเต้านมน่ะบ่
แม่น แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงหั้นนะแนะนำมา
อืม
เพิ่นก็เลยบอกว่าสไลด์คือว่าไปอันบอกให้ทั้งละสาวน้องปลาขอความช่วยเหลือจากว่าเตียงเพิ่นว่า อันนี้
เฮือนนะ
อืม
เฮือนนะสาวค่อยอายกล้องคือพี่ชัง
เพิ่น
วันข่อยมื้อน่ะข่อยอายแล้วนั่นน่ะ
อืม บ่
<laughs>
โดยก็คือว่าเนาะมันก็เพิ่นก็ย่างเวียกย่างงานเพิ่นเนาะเนาะก็สิอาศัยแต่เพิ่นหลายก็บ่ดีเนาะป้าเนาะ
เนาะ
มีแต่ว่ารักษาไป ก่อนคำบ่ดีบ่เศร้าซั่นค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่นี้แล้วก็ดีเศร้าแล้วเนาะถือว่า แตกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นก็เป็นห่วง
ก็ตอนน้อยๆตีเขาจนว่า
แม่นซั่นบ่แล้วเคยตีเจ้าบ่
เออข่อยให้ดีคว้าแล้วทานำเดินแดดข่อยก็ไม่ได้คิดว่าแดดแล้วดีเดาด้วย
ว่า
เจ้าเป็นหยังเจ้าลือบ่เราจังตี
อืม
บ่แล้วหึ่นในระหว่างคันแควแล้วก็มาเห็นว่าแล้วก็
อ๋อ อ๋อว่าแล้วก็ตีแบบฮักแบบแพง ไปแต่หึน
ก็ขอสิให้ตลอดตอนเราอยู่เรายังไม่ได้ผัว
อื
ดิ้นเดวๆแล้วทำเดิน
ม เลยเนาะ
เฮ็ดให้เรา
อืม
อืม
บ่ฮู้จักบ่ หึ
บ่ แบบเพิ่นเห็นน้องปลาแล้วมันเป็นแต่แพงเป็นแต่หึนนะแบบว่าแรกก็เฮ็ดคล้ายๆแกล้งหั้นนะ
เพิ่นก็บ่ได้ตั้งตีดอกเพิ่นเฮ็ดหยอกเล็กน้อยก็ผู้นี้ก็เฮ็ดให้ไปเลยหั้นนะ
เนาะ อืมย่านก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs> ย้านก่อนได้ น้าสาวว่าเบิ่งว่ากูสิอันเอิ้นใส่เบิ่งสิตีอันน้องปลาก่อนให้ก็ได้ทางนี้
อ้าว อะไรที่ความมันอยู่ไปคนเป็นคนยาวแต่มัน
อืม แซ่บอยู่บ่กินผู้เดียวกะ
แซ่บ
หึ
แซ่บ
เบิ่งทรงสิแซ่บอยู่ข้อยว่า
อืม อร่อยเด้อปลาดุงเอ้ยมาเด้อกะว่าเนี่ยกว่า
บ่ได้เอิ้นจักดิ
อืม
บอกพี่เอง
กินเอง
มักอยู่บ่นี่หึ
ซื้อไหมขอจะชิปถุงนะคะงานเด้อ
มักเนาะ
เนอะ
มักอยู่
อืม
บ่เชื่อหรอก
กินบ่เบิดได้10ถุงน่ะ
โอ้ยย่อยย่อยโอ้ยย่อยย่อยแท้ๆบาดนี้ <laughs> เลยเนาะอืม
กินเบิดนั่นก็บ่กินฮอดข้าวพู้นแหล้วกลางเว็นนี่
กิน
กินข้าวอีก
วันขอไม่กินข้าวมันมืดเลยวัน
กินน้ำ
แต่เช้าจนค่ำ
เป็นหยังจังบ่กิน
ต่ำปุ่นอยู่ห้องท้อง
อ๋อ
อืม กินกระปุ่นอิ่มเลย
มื้อนี้สิโชว์หยังอีกมื้อนี้โชว์ฝีมือหยังตำหุ่งบ่
อืม
บ่
ก๋วยแจ่ว
อยากจะเห็ดเอา
ก๋วยแจ่วตำมะขามบ่
มื้อนี้ ให้สาบัวไปคุณเองได้บัตรคืนนี้มือทำผู้ชมความบ่ไปมื้อนี้
บ่ถามคือเก่า
มื้อนี้บ่ไปฮะถ้าพะอยากไปเอาเองบ่
ใครอยากไปเอาเอง
เออ
ใครอยู่รักทำบ่เลยยังบ่คิดอยาก
อยากแต่มักสมอบ่เจ้านะ
<laughs> เลยเนาะ
อยากอยู่มาสมอกันเนาะ
เออแก้ไอว่าซั่นซะ
เนาะ
แก้ไอ
เออบ่แม่นอยากหยังดอกเพิ่นอยากมักสมอเพิ่นอยากกินแก้ไอเพิ่นว่า
โดย อืมข่อยเห็นน้องปลากินข่อยอดบ่ได้ข่อยก็กินก็ข่อยก็กินแต่เพิ่น
ไปทอดมันขอยบ่กินดอก
เพิ่นน่ะกินแต่ผู้เดียวนะ
เป็นได้มันน่ะยันตุ้ย
บ่มัก
แข็งบ่
มักมันละมากล้วย อืมอืมอืม แบบอันเพิ่นไข้เนี่ยใช่กะ เพิ่นก็ได้เสียเงินนำบ่นะ
ยัง
ยังบ่ท่านได้เสียให้บ่
ยัง
เออแบบว่าต้องให้มันเศร้าดีคักแน่ก่อนถึงเอาเงินให้เพิ่นสิบ่
แต่งคาย
เออแต่งคาย
เออตั้งค่ายเพิ่นบ่ โอ้เฉพาะเพิ่นจึงมาเป่าฮอดเฮือน
อืมแม่น
อืม
อืม โอ้ทั้งนั้นก็ขายปลา
บ่กินตัวมึงใหญ่นะนางเขาเมาเลย
<laughs> มีแล้วปลานะเพิ่นว่า
<laughs> ปลานั่งก็มือว่าไงวะ
ถ้าชาความบ่
โดยน้องก๊อตบ่
โอ้ เพิ่นมาโทรศัพท์พี่น้อย
สบายดีเด้อน้องก๊อตเด้อ
เสือกอะเมื่อซักก็ได้เด้อ
เออเป็นห่วงอีก
บ่แม่นดอกเอยเตี้ยแล้วนุ่งคู่มือหั่นนะ
<laughs> เอานุ่งกะนุ่งนะกะนั่นให้ลาวติ โอ
ยังอันนั่นกะไร
้
ขายปลา
สบายดีเด้อเท่าไรนั่นน่ะ
ขายปลา
สบายดีเด้
บ่
อขายปูขายปลาอะไรบ้าง
ขายปลา
แม่มันตาย
เบิ่งดูหาสาลาย
ว้าวปลากระต่ายกับปลาเค็งนะนำปลาดุกปลาคอตัวนึง
ปลาข้อบ่ ปลาข้อปลาเค็ง
น้องป้าเบิ่งให้แม่นะลูก
ปลาดุกนาได้เนาะ
น้องพี่เบิ่งให้แม่นะ
เบิ่งดูหา
โอ้ยเนาะ
ถ่ายรูปอันนี้
ขายปนกันเลย
เพิ่นว่าปลาตัวใหญ่เด้อเพิ่นว่า
คน นั่นเขาเมาอีก
เบิ่งอ่ะ
หลายบ่
โอ้ยมีปลาคอน้ำเนาะปลาคอตัวเดียวนั่นแหละ มีปลาคอน้ำได้สาวแก้ว
ปลาดุกก็คักเด้ปลาข้อก็ต้มส้ม
เมื่อแม่แป๊บนึงอ่ะซาบัว
ลูกบ่มีค่ะ
อามาเงินได้ถุงฮะ
แม่ค่ะงามขนาดขาวปลาลอยอยู่
บ่ของข่อยยังมีอยู่
แล้วจะสิเอาวะ
จักไผสิเอาสไลด์บ่
ข่อยค้างไว้อยู่เพื่อนนี่ บ่ได้เฮ็ดกินเลย
เอาละมันมีปลาคอน้ำเนาะก็เลย
มา
ยาเพิ่นก็ขายแพงโพดพี่น้องเลย
เขาเอาไว้ บ่เป็นหยัง
โดยก็ให้เพิ่นไปขายทั้งถนนหนทางใหญ่พุ่นแหละเนาะน้องปลาเนาะ
ขายบ่ไม้อยู่
ช่วงนี้ปลาบืนเด้
แม่นตรงนี้ปลาบืน บืนน้องต้อนน้องดี
เจ้าก็เมื่อซื้อสะบัวกว่าหนาเรา
แม่นบ่
มาขอกินโลด
แม่นบ่สบู่หน้าเจ้าก็มีบ่
มีอยู่อยู่หน้าบ่ มื้อนั้นเอื้อยเพิ่นเอามาขายอยู่ค้างไว้อยู่หม้อ ข่อยบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อตายมื้อละ4 โต5 โต
บ้า ก็ให้ขึ้นรถรถวิ่งไปก่อน
<laughs> แม่กากอะ
แม่น้องก๊อตเนาะ
แม่เพิ่นบ่
โดยแม่น้องก๊อต
ยังสาวอยู่เนาะ
แม่นยังงามอยู่ได้แล้วกะ
สามคนละลูกแล้วเป็น
แม่ห้างบ่เป็นแม่ห้างบ่
แม่น
เอ้า รุ่นเดียรุ่น
แม่ห้างแม่ห้างหรือว่าแม่ไม้
เสือกระแพมานำกันบ่นะ
ประมาณ
ป
หนัง
แม่ไม้เนาะ
าโตมาแล้วไปนุ่งนะตบซักก่อนเด้อจังนุ่งมานี่เด้อ
เราเป็นแม่ไม้ มันเป็นแม่ไม้กลัวเชียร์ว่ะค่ะ
อืม
เสร็จซะแล้วบัด <laughs> กินได้เสร็จซะนำ
ดีได้เราบ่อันเอาอันเสือนำ ดาวนุงอ่ะ
เบิดกระถิ่มจะกลัวนางเอ้ยเนาะสาบาเราฮีดคักฮีดนี่
ปกติกับเจ้าคือให้สองถุงเนาะ
จักหน่อยแล้วก็จีกธงยางออกมาแล้วก็
เคี่ยวได้บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากจะคิดจะภาพ
เบิกจะบรรยาย
บ่อยากบรรยาย เนาะป้าซาโอเคเนาะทางเฮาก็เสียจบคลิปเดี๋ยวคุยกับทางเอ้ยแก้วต่อเด้อหรือว่าแม่แก้วต่อเด้อ
โดย
แป๊บหนึ่งมันเอากินแป๊บนึง
เอ้า
ยังมีแป๊บอีกไหม <laughs> ยังมีแป๊บอีกเนาะ โดย โดย เอาเช็ด
คุยก่อน หยัง ข้อยกะ
กินเบิดก่อน
สิประมาณคือกันนี่แหละ ข้อยก็ดีเนาะ
เนาะ เบิดก่อน โอเค บาดนี้ เป็นไปได้
บาดเจ้าเว้าดินเว้าตัวข่อยเนาะ
เมื่อยเสียหัวเลย
ข้อยก็บอกแม่นมา ข้อยสิเติมนี่ก็ไม่ชัวร์ เว้าปานนั้น
เดี๋ยวให้ทางน้องปลาเพิ่นกินต่อซะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังแซ่บ
ปลากินคือแซ่บคือนัว
แซ่บเลยไหม
แซ่บบ่ ของมักแม่นบ่ คือสิมักคักแน่อยู่ข้อยว่า แบบฮีดฮีดเดียวเลย ผู้ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ กินเบิดเลยบ่ถุงหนึ่งนะ ป๊า ป๊าตะ โอ้ กินเบิดนี่ก็อิ่มแล้วลูกเอ้ย บ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยงซ้ำ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้น้อง ทางลูกปลาเพิ่นกินข้าวต้มขนมก่อน ทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถามมันก่อน ถางแต่มื้อใดลูกนี่
วานนี้ก็ไม่ซื้อ
ไผถาง
ประตู
ประตู กกนี่คือหมายเพิ่นบักขึ้นลงเบิดเลยลูก
มันได้ยังตั้งหลาย
แบบว่ามันอันนั่นหั้นนะ
เอาขึ้นเองเขาก็ได้
แบบว่ามันหะเฮือนเจ้าหั้นนะลูก แล้วก็ใบไม้มันตกลงมา มันเข้าเฮือนแบบนี้แหละนี่ เฮาก็
เอาขึ้นเองนะ
อนามัยบ่ได้ เพราะว่าปัดแล้วก็ใบไม้ตกมาใส่คือเก่าสินะ วันนี้ต้องบักลงเบิดเด้อ บักเหง้าเด้อ เป็นหยัง เอาไปเฮ็ดถ่านเลย <laughs> บักบ่ได้บ่ ก็ดีแล้วแหละเนาะ บักให้มันแปนเนาะ คนกายมาแถวนี้ก็สิได้เห็นเบิด ยังเหลือแต่รอนนั่นบัดนี้ ถือว่าทางเฮือนน้องปลากับพวกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางประตูก็ได้ถางแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปก็เป็นหูเป็นตาบัดนี้ ยังเหลือแต่ต้นไม้ต้นนี้ ประตูว่ายังคาอันมดแดง เดี๋ยวมื้อหน้า ถ้าว่ามดแดงอยากเบิด เพิ่นจังสิขึ้นไปบักอีกเนาะ โดย อ่ะซะ
ไปขึ้นเองก็แล้ว
เจ้าสิขึ้นเอง อ๋อ บ่ย้านตกบ่ ขึ้นได้
เนาะ
ตาย ผู้นี้อันน่ะมดแดงครบเลยตก
ตกแล้วก็
บ่ปะขี้ดินเด้อ <laughs> บ่มีน้ำจิ้มก็แซ่บอยู่บ่เลย
บ่
บ่แซ่บ คันบ่แซ่บมันเข้าบัดซอง คันแซ่บจักสิส่ำไร
บ่ได้แซ่บนะ
เออ โอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ย ทางสาวแก้วก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย อารมณ์ดีแล้วบ่มื้อนี้
ก็ดีอยู่
ว่าสิจบเท่าใดก็มีแต่ลืมถามไปเลย มื้อนั้นเป็นแนวใด
มื้อน่ะ เอาว่า
FC ถล่มขนาดน้องปลา โอเค อารมณ์ดีแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อารมณ์บ่จ่อย
โดย
ถือว่ามียิ้ม
น้องลูกปลาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่แม่แก้วเพิ่นมาถ่ายคลิปนั้น น้องลูกปลาอารมณ์ก็บ่ดีนะ ทั้งมื้อนั้นก็มีแบบเรื่องให้กุ้มหัวกุ้มใจนะ ถึงใดที่น้องลูกปลาทำผิดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่เฮ็ดตัวบ่ดีใส่ป้าลุง แล้วก็ FC สู่ผู้สู่คน ผู้ใหญ่ที่เพิ่นเบิ่ง แล้วก็ช่วยเหลือน้องลูกปลามา แต่ว่าน้องลูกปลาเองก็บ่ได้ลืมบุญคุณเด้อ ที่เพิ่นช่วยเหลือมาจนฮอดมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆหั้นนะ
โดย
มื้อน่ะอารมณ์มันก็บ่ดีนะ ปวดหัววินหัวบ่สบายนำ
ต่อไปเลยสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว
โดย ต่อไปบ่เฮ็ดอีกแล้ว
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อไปนี่แบบว่ามีหยังเถิงสิอันนั้นส่ำใด เฮาก็ต้องเอายิ้มแย้มแจ่มใสออกมาก่อนเด้อลูกเด้อ มื้อหน้าบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ
โดย
โดย มื้อนั้นนี่ถือว่ากับน้องเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าปวดหัวเนาะ แต่ว่าบูดเลยแหละมื้อน่ะ จักว่าบ่กินข้าวมื้อ ฉันจักได้ยินแม่ตู้ว่า ถ้าว่าเพิ่นเป็นแบบนี้นี่แม่นบ่กินข้าวว่าซั่น
บ่กินเลย
บ่กินเลย ป้า เป็นอะไร
มันบ่ทุกอย่างอะ
อ้าว
ถ้าย่างเข้ามาคงหงุดหงิด รู้สึกอยากฮ้ายโลดมื้อน่ะ
เอ้า อยากฮ้าย มันบ่กินข้าว โอ้ มีแต่กระเพาะเจ้าน่าสิขึ้น
ว่าหวานข้อยเห็นข้อยกิน ข้อยบ่ได้กินข้าวเช้า เที่ยงยังค่ำ ข้อยหากินเช้านี่
เป็นอะไร
มันบ่อยากเลยนะ
แบบว่าอารมณ์เสียมาแหละ แบบว่ามีเรื่องกลุ้มใจ แบบว่ามีความคิดแต่บ่อยากเข้าเลยแม่นบ่
ไผมัน ไผแบบอายุอันยิ่งเด็กน้อยหลายก็ อู้ วานนี้ข้อยฮ้ายอยู่ม่วนที่ เขาจะบ่กล้ามาใกล้ข้อย
แบบนี้อารมณ์เจ้าเนาะ อารมณ์แปรปรวน
แปรปรวน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้เพิ่นก็อารมณ์ดีแล้วเนาะ เพิ่นก็มาขอโทษขออภัย FC เบิดสู่ผู้สู่คน เพราะว่ามื้อนั้นน้องปลาทำตัวบ่น่ารัก มื้อนี้มาน่ารักเหมือนเดิมแล้วว่าซั่น โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะ ทางน้องปลาเพิ่นก็รู้สึกผิดพี่น้องเอ้ย ที่ว่าทำตัวออกสื่อไปแบบว่าหงุดหงิดใส่ในคลิป แต่ที่แรกสาวแก้วก็คิดว่า เอ้า เพิ่นเครียดไผวะ เครียดแม่มาถ่ายบ่วะ บ่ได้บ่ถามแม่ตู้ว่าเซินสิกินข้าวแล้ววะ บ่ได้ว่าแม่นอีหลี โอ้ <laughs> เถิงเจ้าสิโกรธสิมีอันความคิดหยังก็ต้องกินข้าวเด้อลูกเด้อ สักหน่อยกระเพาะขึ้นมันแฮงเติม มันหากเป็นอันบ่อยากได้ติ
โอ้ มันแบบว่ามันขึ้นแล้วมันไปฉีดยาให้เขานะ
โดย โดย
เห็นนะ ก็ไปแนมไผเอิ้นใส่กับห้องบ่ได้ปลาใช่ไหมล่ะ
บ่ปากเด้อมื้อน่ะ
ไปอย่างเดียว ย่างพุ้นละ บุดสงกสงกสงกย่างไป
ไปไส ไปเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว หมู่เนี้ย หมู่ทาง หมู่เอิ้นเขา เขาบ่ปาก นั ่งเลี้ยงงัวไปเถอะ
ยังใครอยู่ได้ จากเลี้ยงงัวอยู่ไห้กะ
เห็นเรื่องให้อ่ะให้อยู่ แต่เพิ่นแบบว่าอารมณ์เพิ่นมันบ่จ่อยอะนะ
เออหากไปอยู่
ปากได้ไป
แบบว่าไปอยู่หากแต่ว่าบ่ปากซื่อๆอยู่แม่นบ่
แม่น
บ่ปากบ่ติงบ่ปากนำไผหากซื่อๆอยู่
เบิ่ง
เห็นหมู่กินหยังบ่ได้อยากนำหมู่บ่ ซื่อๆอีก ป๊าด อันบัดนี้สิบอกกับน้องหมวยน้องเตี้ยไว้ ลางเทื่อนี่คนมากินส้มซั่นดอก เวลาเพิ่นโกรธโมโหนี่เฮ็ดแต่งแจ่วเฮ็ดกินอ้าง
อ้างแล้วข้อยก็ไปหามากินเอง แล้วข้อยก็หัวเชีย
เอาบ่ยอมกินนำหมู่อีก เอ้า <laughs> เอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องลูกปลาเพิ่น
เรื่องอีไผข้อยดีนี่อย่าให้คิด ข้อยแบบว่าเรื่องบ่ฮู้ว่าอารมณ์มันสุบะสุบะสุวูบนะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่าตามไปตามวัยพี่น้องเอ้ย โดยก็บ่ถือโทษโกรธกัน โดย
เรื่องอารมณ์เสียเสีย แต่ว่าเรื่องเว้าเรื่องเวียกนี่เฮ็ด เออ สิให้นั่นก็เฮ็ด บ่ปากก็เฮ็ดเวียก หมู่บอกนี่ก็บ่ได้ค้านนะ ไป
โอ้ แปลว่าเถิงสิฮ้ายสิเครียดไผก็ตาม หากเฮาฮู้จักเวียกอยู่
แม่น
โอ้ โดยก็ดีอยู่เนาะ เฮ็ดแต่ว่าเฮาก็
บ่ปากอะ
เฮาบ่ปากบ่นั่นสะไพ
อ๋อ อันนี้ก็ไปเอาไปเอา แต่บ่ปาก
เอ้า
คือบ่ได้ยินนี่นะ
โอ้ย โดย ฮะ ซะพี่น้องเอ้ย กะสิบ่รบกวนเพิ่น ให้เพิ่นกินข้าวต้มขนมไปซะ ไปหาอันนั่นก่อน บ่ได้จักตอกมีตู้บ่ โดย
ต้องเอาสองปองบ่เป็นจักละ
กะสิไปเบิ่งทางแม่ตู้เพิ่นจักตอกก่อนเด้อ โดย สบายดีป้าลุง
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็คือเฮือนซานของน้องลูกปลาเพิ่นก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีอกดีใจนำน้องเพิ่น มื้อนี้เฮาก็มาถามข่าวๆน้อง คือเก่าคือเดิมทุกคนเอ้ยเนาะ กับอีกอย่างน้องเพิ่นก็ออกมาขอโทษที่ว่าเมื่อก่อนเพิ่นก็แบบว่าได้ทำตัวแบบบ่น่ารักหั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้าบูดมื้อนั้นก่อน ก็เลยน้องเพิ่นออกมาขอโทษแล้ว มื้อนี้ก็เลยเนาะ ก็ขอโทษ FC เบิดสู่ผู้สู่คน น้องเพิ่นว่าที่ทำตัวบ่น่ารักเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็น้องเพิ่นยังรู้สึกผิดที่ว่าทำตัวแบบนี้ออกมา โดย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวแก้วแต่ต้นจนว่าจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี